พร้อมยัง พร้อมยัง
ค่ะ
ขึ้นรถเลยค่ะ อะไรอ่ะ อุ๊ย เดี๋ยวตายอีก ดีมากลูกที่เห็น
พ่อไปปล่อยแล้ว
เราจะพาเด็กๆไปตลาดดอนหวายไปกินข้าว
ไปกินข้าว
จริงตอนนี้ดอนหวายไม่เหมือนเมื่อก่อนเนาะ คนน้อยลง
เงียบเหงา
แล้ววันนี้แปลกตานิดนึงนะครับ เอาจินนั่งหน้า เพราะจริงตอนนี้จินกำลังจะสูงเท่าแม่แล้ว สามารถนั่งข้างหน้าได้แล้ว หนูคาดเข็มขัดได้แล้วเรนนี่ เรนนี่สังเกตว่าพี่จินน่ะโตแล้ว มีใครมาชอบเปล่า
ไม่รู้
เฮ้ย แปลว่าอะไร
จินไม่รู้
มีเปล่าลูก บอกได้นะ
พ่อไปถามคนในห้องจิน
<laughs> เกือบหมดแล้วนะครับ
เฮ้ยเลยนี่บอกฟันโยก
อะไร เออเรนนี่ฟันโยกแล้วด้วยเนี่ย ฟันน้ำนมซี่แรกจะหลุดแล้ว
ใช่โอ้ยลูก
โตกันหมดแล้ว หนูว่าผอมลงช่วงนี้เพราะว่าฟันโยกหรือเปล่า เพราะว่าอะไรอ่ะ พูด อ๋อพูดเยอะ
เยอะเวลากิน
โอ้หนูตัวผอมลงเยอะเลยนะรู้เปล่า
ก็เลยไม่ค่อยกิน
เรนนี่หนูอยากกินอะไรที่ตลาด
เขาชอบกินไอ้ที่มันเหมือนข้าวสีส้มๆกับกรอบๆอ่ะ
อ๋อที่มันมันมันมีกรอบที่มันหวานหวานใช่ไหม
มีกรอบ ป่ะเออใช่เขาชอบกินหมี่กรอบ
โอเค อ่าไม่ไม่เราจะบอกทุกคนว่าน้ำมันแพงมาก ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ไม่รู้ว่าทำไมน้ำมันถึงแพงถึงถูกหลายๆคนไม่รู้ไม่รู้ว่าปัจจัยมีอะไรบ้าง
เดาได้ไหม เดา
แล้วจินรู้ไหมว่าเกิดจากอะไรรู้เปล่า
เขาเปลี่ยนใจ
ฮะ เขาอะไรนะ
เขาก็เปลี่ยนใจ
เขาเปลี่ยนใจ เรนนี่ พี่จินบอกว่าที่ราคามันขึ้นลงเพราะว่าเขาเปลี่ยนใจ เรนนี่ว่าไง
ถ้าเกิดเออเรามีน้ำมันน้อยมันมันจะแพงก็ได้
ก็คือมันแพงเพราะว่าเวลาเรามีน้อยอ่ะเราก็ต้องคิดให้มันให้มันเป็น expensive ก็แพงขึ้น แต่ถ้าเยอะมันก็ถูกลง
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเขาตอบถูกทั้งคู่เลยนะครับ คนหนึ่งตอบแบบง่ายๆแบบประมวลภาพให้เข้าใจก็คือเขาเปลี่ยนใจส่วนอีกคนหนึ่งไปพูดถึง
ราคาผันผวนนะ
detail ที่ถือว่าเป็นความคิดที่ใช้ได้เลยนะ มันแพงขึ้นก็เพราะเรื่องนี้แหละ เขาเรียกว่าราคาน้ำมันเนี่ยผันผวน มันคืออุปสงค์อุปทานนะ ความหมายง่ายๆคือ ถ้าผลิตมาเยอะๆ แต่ไม่ค่อยมีคนต้องการ คือล้นตลาดก็จะถูก แต่ถ้าของมันน้อยเนี่ย มันก็จะแพงไงสมมตินะปลาคาร์ฟพ่อออกลูกเต็มเลย พ่อขายตัวละร้อยหนึ่งก็ไม่มีคนซื้อ พ่อควรทำไงดี
ลดราคา
ใช่ลดราคาเห็นไหมกลับมาที่เรื่องน้ำมัน สมมติว่าเศรษฐกิจดีทุกคนต้องใช้น้ำมัน ราคาน้ำมันก็จะขยับเพิ่มขึ้นเหมือนที่ทุกคนอยากได้นั่นแหละ และประกอบกับช่วงนี้มีสงครามรัสเซียกับยูเครนเนาะหรือว่าในตะวันออกกลางเขาเป็นกลุ่มผลิตน้ำมันอ่ะเรามีปัญหาเรื่องการขนส่งอย่างเงี้ยทุกอย่างก็แพงไปหมดเคยมีเหตุการณ์หนึ่งที่สหรัฐเนี่ยพายุเฮอริเคนถล่มโรงกลั่นน้ำมันของเขาไป เขาก็ไม่สามารถผลิตน้ำมันได้ น้ำมันดิบมันก็เยอะล้นตลาดกลายเป็นน้ำมันดิบถูกลง แต่ว่าน้ำมันสำเร็จรูปก็แพงขึ้น เพราะว่าเกิดปัญหาที่โรงกลั่นจินเนี่ยดูหน้าก็รู้เลยว่าไม่เข้าใจเลยนะครับ ทีนี้พอเข้าใจไหมลูก โอเคไม่เป็นไรลูกหนูยังเด็กมากๆที่จินกับเรนนี่จะเข้าใจตอนนี้คือว่าถ้าของคนทุกคนอยากได้แต่มันมีน้อยมันจะแพงลูกอ่ะอย่างปัจจัยสงครามทางการค้าระหว่างอเมริกากับจีนก็มีผลอีกเพราะว่าเศรษฐกิจของโลกเนี่ยมันชะ รอมันหยุดแล้วก็อัตราแลกเปลี่ยนเงินนี่แหละ อย่างช่วงที่เงินบาทแข็งค่านะ ต้นทุนการนำเข้าพลังงานก็ลดลง มีผลต่อราคาน้ำมันขายปลีกในประเทศนะครับ เราเชื่อว่าในอนาคตนะ ความต้องการของน้ำมันเนี่ยพอมันเยอะมันก็เกิดพลังงานทางเลือก รถยนต์ไฟฟ้าก็เริ่มเข้ามาขายในประเทศเราแล้ว พอความต้องการน้ำมันลดลงที่คนขับรถเนี่ยเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าเยอะขึ้น ราคาของน้ำมันก็จะลดลง เราใกล้ถึงแล้วนะครับ ตลาดน้ำดอนหวาย แล้วก็จะพาจีนกับเรนนี่ไปส่งที่สามพรานไปอยู่กับยายกับตาอีกสักคืน โอเคไหม ส่วนพ่อแม่นะนาวนะยุ้ย เราจะไปดูคอนเสิร์ตของส้มกันนะ เราก็จองบัตรไว้ โอเค เราถึงแล้วเราจะหาที่จอดแล้ว โอเค จีนไม่ไปละ
อันนี้เนื้อทอดโคขุน
เนื้อทอด ขายไงครับ เอาสองขีด
ร้านโชกุน
ซื้อหอยจ้อให้ตายายหน่อย
อ้อ
เอาเปล่าดู เอาดูซื้อแล้วกลับแล้ว
ทานเลยก็เอาทอดไปนะครับ แต่ถ้าจะเก็บหลายวันเอาตัวนึ่งนะครับ
ให้ไปทอดเองไหม เอาแบบไม่ทอด
จะมีต้มไก่ไทยร้อยแล้วก็เต็มเส้นร้อยหกสิบแล้วก็เส้นครึ่งนั่นสองร้อย
เต็มเส้น เอาเส้นครึ่ง ได้ครับ เส้นครึ่งสองร้อยโอนได้ไหมครับ
โอนได้ครับพี่
จินทผลัมสวน
รถตรงนี้ใหญ่ไปถือด้วยร้อนด้วย
แวะเข้ามาดูกันก่อนได้ค่ะ เรนนี่กลัวนี้นะคะ เอาอะไรไหม ลูกชุบซื้อไปยัง ซื้อไปแล้วเหรอคะ go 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 go
เขาทำน้ำตาลปั้นนี่เมื่อก่อนนี้มีเยอะแยะเลยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเขาไม่ใส่ถุงมือลูกเพราะว่าใส่ถุงมือก็ละลายปั้นไม่ได้ตอนนี้เราเดินมาสักพักเราไม่รู้จะเดินไปทางไหน เพราะว่าของกินเยอะมากนะครับ แต่คนไม่เยอะมากนะ
จินเอาไหน
เอามาไหนลูก เรนนี่ ไม่ไหวแล้วเรนนี่
พอพอก็ไม่ไหวแล้ว
ร้อนมากร้อน พ่อไหวเรนนี่ไม่ไหวแล้วนี่ชักจะไกลขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่มีที่สิ้นสุด
เจอร้านเตี๋ยวแล้ว
ตรงนี้เป็นท่าเรือคุณเขาก็มาลงเรือนู่นเรามากินแวะกินก๋วยเตี๋ยว
นี่คนนี้นั่งแล้ว เรียบร้อย อือหือสดชื่น
มันจะสั่นๆนิดนึงเรานั่งอยู่บนน้ำลูก
หน้าเรนนี่ดู
ไม่เขา มาแล้วค่ะ มาแล้ว
เส้นหมี่ต้มยำที่น่ากินมากนะมีไข่ลูกหนึ่งน่ากินมากเท่าที่เราเดินมาตั้งแต่ต้นทางแบบนี้ร้านค้าก็ยังเยอะอยู่แต่ว่าคนน้อยลงจากครั้งนู้นที่มา
ไข่น่ากิน จินจะลอง
พูดเองนะ
น้ำซุปพ่อ <laughs>
เป็นไง
It's good.
โอ้อร่อยเหรออืมน่ากินมากเลยอ่ะ
อืมกินไปครึ่งลูกเลยเหรอ
อร่อย
มาแล้ว ฮึบโอเค
Bye bye honey.
บ๊ายบายลูก บ๊ายบาย
See you.
ตอนนี้ห้าโมงห้าโมงห้าสิบสองแล้วคอนเสิร์ตเล่นประมาณหกโมงกว่าๆเหมือนกันนะฮะตอนนี้เปลี่ยนเสื้อแล้วด้วย
รู้สึก
เพราะว่าเสื้ออันนั้นเหม็นมาก เหม็นจากที่ไปเดินเหงื่อโชกมาชุบ
เหงื่อชุ่มอยู่คนเดียว
เดี๋ยวเราก็จะไปเจอซอฟเนาะแล้วเราก็จะดูคอนเสิร์ตส้มแล้วเราก็จะกลับบ้านนอน เด็กๆก็อยู่กับสามพรานอยู่กับยาย
พี่ตุ๊กไม่ได้ดูคอนเสิร์ตมานานแล้วพี่ตุ๊กบอกแล้ว
ครั้งสุดท้ายคือนูโวตอนที่อยู่โรงเรียนมัธยม
หรือเปล่าวะ
พี่น่าจะเป็นพิติคีโร่อะ
โอ้
แล้วเราก็ตรวจ เอ ที เค เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เราก็พร้อมแล้วนะครับที่เราจะหาที่จอดรถ
พร้อม
พร้อม
ตอนนี้คอนเสิร์ตกำลังเริ่มเริ่มเล่นวงแรกแล้ว เรายังคงกินอยู่กับสองคนนี้ครับครับครับ เราจะรีบเช็คบิลแล้วเราจะไปแล้ว เดี๋ยวเราไม่ทันส้มเล่นแล้วเมื่อบ่ายไปเดินดอนหวายมา โดยสรุปใช้เงินไปประมาณพันห้าซื้อของเยอะเหมือนกันก็ฝากทุกคนนะ
ประมาณพันห้า
เรื่องน้ำมันแพงเนี่ย
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
เออใช่
ผ่านพ้นวิกฤตนี้
ก็เป็นอ่ะอืม